สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายจิรัชชาลีวัน
วันนี้
วันนี้
ผมจะมา
ผมจะมาทำสิ่งประดิษฐ์
คืออะไรครับ คืออะไรลูก
ที่ตั้งโทรศัพท์
อ่า วัสดุมีอะไรบ้างครับ แนะนำหน่อยลูก วัสดุ
กาวร้อน
แล้วก็อะไรลูก
ไม้ไอติมสองอันครับ
อ่าสองอันทำอะไรตรงไหน สองอันเอาไว้ทำตรงไหนครับ
เอาไว้ทำตรง
ตรงฐานใช่ไหม
ฐานครับ
อ่า ส่วนบนใช้กี่อันลูก ส่วนบนใช้กี่อัน
ส่วนบนใช้ เก้าอัน
ส่วนล่างล่ะครับ
ใช้หกอัน
ต่อไปทำยังไง ติดกาวใช่ไหม
ติดกาว
พอติดกาวเสร็จแล้วทำอะไรต่อครับ ที่สวยๆอ่ะ
ระบายสีครับ
เสร็จแล้วลองตั้งให้ดูหน่อยครับ ใช้งานได้ไหม
แนว ใช้งานได้ครับ
อันนี้แนวอะไร
แนวนอนครับแนวตั้งครับ
อ่า ขอบคุณครับ อืม